ดูวิธีการล้างเห็ดนะคะ เอาน้ำร้อน เอาต้มน้ำร้อนไปลวกบ่อืม
เอามือจุ่มลงเลย เดี๋ยวบอกป้าเรา
ต้มน้ำร้อนไปลวกใส่เกลือบ่มันจังได
กินด้วยจ้านะ เอฟ ซี บอกว่าอยากกินด้วย
โอ้วิธีการล้างเห็ดเด้อค่ะบ่เคยเห็น นึกว่าล้างน้ำเปล่าๆค่ะ
ตรงนี้แอดเสือพาไปเก็บหน่อยนะคะครับผมพรุ่งนี้พี่เสือจะไปนะ
แล้วก็นี่
โอ้นึกว่าล้างน้ำเปล่าๆล้างกันจังซี่ปะ
อืมค่ะ อ่า
อ๋อ
นั่งน้ำปลามันแตก
โอ
มันแตกนะฮะต้องใส่น้ำร้อนแบบนี้แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยแล้วเราใส่เกลือตอนไหนนุ
้ ความรู้ใหม่ในการล้างเห็ดของบ่าวนุนะคะ พ่อครัว
ต้องใส่ตั้งแต่ต้ม
อ๋อ
หัวเห็ดค่ะ
น้ำแล้ว
ใส่เกลือตั้งแต่ต้มแล้วนะครับ
อ๋ออ๋อ
นะคะ
ผม
นี่เพิ่งรู้นี่
ต้ม ต้มน้ำร้อนใส่เกลือแล้วก็มาล้างเห็ดนะคะ
อื
จะล้าง
มได้ความ
ถ้าล้าง
ง่าย
รู้
น้ำเปล่ามันเห็ดจะแตก
ไม่แตกนะฮะ
โอ
ได้ความรู้ให้ม่ๆเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่ามันมันโดนน้ำร้อนแล้วมันจะเหนียวไง
อ๋อนะฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่
มันก็จะดินมันก็
ถ้า
อืม
จะคายออก
โอ้โหนี่เป็นเคล็ดลับนะคะในการทำกับข้าวของบ่าวนุ
ถ้ามันสดๆมันจะกรอบเวลามือเราไปโดนมันก็จะแตก
โอ้ใช่ใช่น้องนุชจริงๆด้วยมันแหลวมันเละ
ค่ะ อืม
อืมนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันกรอบด้วยมันจะแตกง่าย
อืม
พอเท่าแล้วก็เรามาหู้
พี่เสือใครฮูนี่แพ้จ้านะ
พี่เมย์จุ่มลง
คุณสวนีเชฟนุเก่งอยู่แล้วทำเป็นทุกอย่างนะครับ
ใช่ โอ้
อืม
คุณแม็กไรเดอร์นะใคร
ยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมจะเทออก
เก็บมาแอเสือนี่นะฮะคนที่เก็บม
เสร็จแล้วที
คนที่เก็บมาก็มีป้ามีน้องเมย์กับใครมั่งอีกนะพี่นะพี่
า น้าต่ายครับ
น้าตาย
น้าตายอีกโอ้ยน้าตายอีก
ป้าแต่น้าต่ายแล้วก็น้องเมย์นะไปเก็บ
ป้าแตนน้าตายน้องเมย์
อืมนี่ค่ะเห็นไหมคะ
มานะฮะ
เก่งมากๆเลยเนาะคนไปหาก็เก่งคนทำก็เก่งนะ
ลวกน้ำร้อนใส่เกลือนะคะ ต้มน้ำร้อนใส่เกลือแล้วก็มาลวกเห็ด
ตอนนี้กำลังล้าง
น้องนุล้างแล้วโอ้นี่
ต้มน้ำร้อนใส่เกลือนะครับผมแล้วก็มาล้างจะล้างง่ายแล้วก็ไม่แตกครับผม
มาดู ต้มน้ำร้อนใส่เกลือมาดูนะคะเอฟ ซี
ก็ยังห่อนอยู่เลย
ดีนะเห็ดพี่ยังไม่ได้ล้างเห็ดละโงกพี่ก็มี
โอ้ ใช่ไหมใช่ไหม
หนูมีเห็ดละโงกครึ่งกิโล
เอ้า
โอ้
อะไรเนี่ย
มาดูวิ
พื้นที่ใช่ไหมเนี่ย
มาดูวิธีการล้างเห็ด
ห้ามถ่ายเลย
มันดินมันหลุด
อะ
อ๋อดินมันจะหลุดง่ายใช่ไหม
เขาดูเขาดูล้าง
ฮะ
ป้ามาแล้วตกใจหมดเลย
ได้ความรู้ใหม่
โอ้นี่นะฮะ
ค่ะป้า
ร้อน
ได้ความรู้ใหม่ในการล้างเห็ดนะนี่
เขาดูการ
ปิดบ้านค่ะปิดบ้านค่ะปิดบ้านออกมาแล้วค่ะออกมาแล้ว
เขาดูการล้างเห็ดค่ะคุณป้า
ออกมาแล้วค่ะ
โอ
ค่ะต้องขึ้นไปหานะคะเนี่ย้
นะ
ต้องขึ้นไปหานะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้อง
ค่ะ
พรุ่งนี้ต้อง
ไปนะพรุ่งนี้ต้องไป
นั่นนะคะนี่
ไปนะเสือเราเนาะ
พรุ่งนี้จะมาขอกินหนึ่งถ้วย
ป้าแตนนะคะคนหานะ
เสือ
ป้า
คะนี่คนหาเก่ง
จะไม่แบ่งใครพวกเราไม่อิ่มนะคะตอน
พรุ่งนี้นะเราเนาะ
พรุ่งนี้ต้องไปพรุ่งนี้ต้อง
นี้นะ
ครับผม
ไปนะ
ป้าบอกไม่อิ่มไม่แบ่งใครเนาะสักดอกก็ล่างจะได้อยู่กันเนาะมาวิ่งมาจิ้มหน่อย
ตามด้วยน้ำเย็นสองสามน้ำนะคะ
คุณป้าคุณเมย์แล้วก็น้องคุณน้อง
อะไรตามด้วยน้ำเย็นเหรอ
คนที่
ตาย
ล้างน้ำมาอุ่นแล้วก็
ฉวยโอกาสกับเรานะคะตอน
อ๋
น้ำเย็นล้างตามไง
นี้นะคะ
ค่ะ
อ
น้ำน้ำธรรมดา
เราจะมาดูคนที่ฉวยโอกาสกับเรานะคะ งานการไม่ทำนะคะเขาไม่ขึ้นนะคะนะ
ดูคุณป้าเลยค่ะ
งานการไม่ทำเขาไม่ขึ้นนะคะ
ขึ้นป่าไม่ไหวกลัวเป็นลม
มาแอบถ่ายค่ะตอนนี้เนี่ยดูหน้าตาก่อนนะคะดูหน้าตาก่อนนะคะ
กลัวเป็นลม กลัวจะเป็นลมแล้วขึ้นเขาไม่เป็น
เนี่ย แอบชัดๆเลยนะคะ
และมันจะ
อยากมีส่วนร่วมหน่อยป้า
อยากมีส่วนร่วมค่ะคุณป้าจ๋า
เราต้องไปทำงานไปทำงานนะคะนะ
ขึ้นเขาไม่เป็นแล้ว
คุณป้าเก่งมากเลยนะคะเห็นแบบนี้
อันนี้ล้างเสร็จ
อืม
นะคะเห็นสวยๆ
แล้วนะ
อ๋อนี่นะเห็ดมันจะไม่แตกนะครับ
แบบนี้คุณเมย์คุณป้านะตายนะคะไปหามาไอ้เรานี่ก็
ต้องใช้น้ำน้ำอุ่น
มาแอบเอาช็อตของคุณป้า
มันจะลื่นแล้วเห็ดมันจะนิ่ม
ครับ
มันก็จะไม่แตก
นั่นแหละเพิ่งรู้นี่ได้ความรู้ใหม่
วิธีการล้างเห็ดนะคะ
ได้ความรู้ในการ
ล่างมาเถอะนี่
ไม่เคยรู้
ล้างเห็ด
อ่าล้าง
เลยเนาะ
นั่นขากล้องนะ
เลย
นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มน้ำลวกแล้วนะคะ
นี่นี่นี่
นั่นขากล้องนะ
หากล่องมาในหน้าหนูหน่อยๆเนี่ยเนี่ยมันใหญ่โผดไหมตัวนี้ไหม
อันนี้
อ่าวิธีการล้างนะคะเราต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะ
นี่นี่ค่ะ เนาะ
แล้วก็เราทำอะไรมาลวกนะคะ
เนี่ยได้ความรู้ใหม่ๆอ่า
ขูดดินออก
ขูดดินออกนะคะ
อืม
แต่ปาก
เดี๋ยว
นี่นี่
น้ำห้อนมันก็ออกแล้วที
มือหนูก็ไม่ว่างมือหนู
อ่า
จะเอารูป
ถืออีกเครื่องหนึ่งอยู่
คือน้ำร้อนมันก็จะนิ่มๆ
จะรูปล้างรถล้าง
ถูกน้ำร้อนมันก็จะออกง่ายนะ
เพราะถ้าเราไม่ล้างให้เกลี้ยงมันก็จะแหยะ
เอายังไงเลยบ่ เงินทีละมั้ง
โอเค
ถืออันไหนคะ
ถือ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 นี่ให้พี่เดี๋ยวพี่จะแก๊ปรูปแป๊บเดียว
นี่แหละค่ะอีกเครื่องนึงแน่
เครื่องบ่
มีผักด้วยเห็นไหม
เอ
โอ้มันก็ยุบลง
แก๊ปรูปป้าแป๊บเดียวโอ้ยไหนเอารูปป้าแป๊บนึง
อย่า อยากให้กินไลฟ์กัน
โอ้ยยานเขาได้เลือนอีก
เดี๋ยวเราก็จะมา
เอออยากให้กินไลฟ์กันเด้
สวัสดีคุณสุวรรณนะ
อ
นี่ค่
ครับ
นี่นี่
ะ
มันตั้งใจหาเด้อนี่
พรุ่งนี้พี่เสือชวนบ่าวนุแอดชิดไปด้วยกันเลยนะฮะ
คุณไม่ได้ล้างอ่ะนี่
โอ้นั่นนั่นนั่น
โอ้มีไม่มีขากล้องเล็ก
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลย
ตอนเย็นนี่ไหมตอนเย็นไหมตอนเย็นตอนเย็นก็จะมีอีกนะ
โอ้ยหมู่บ้านข่อยก็ไปได้แกงหนึ่ง
นะ
ตอนเย็นก็จะมีนะ
ได้อยู่หมู่บ้าน
ย่าเราไปจ้องมาให้กินตรงไหนถึงไปหามากินเอง
นั่นเห็นไหมเห็นไหมป้าบอกต้องไปหามากินเอง
อืม ได้หลายอยู่ด้วยเนาะ
สิหายแน่
อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ
แบ่งออกขึ้นได้หลายนะ
เยอะมากถ้าถ้ารวบแล้วได้แค่นี้ก็ถือว่า
สวัสดีคุณบัวครับสวัสดีอี
กะละมังหนึ่งเด้อ
เยอะเลย
กรอบคุณเสือกลับมาอีกแล้วค่ะ ว่าจะนอน
ตัดตรงกลาง
แต่นอนไม่หลับนะ <laughs> ตีสามกว่ากว่าแล้ว
เอาเอาพอดีคำ
โอ้
อืม
ดึกแล้วนะฮะคุณบัว
เอาพอดีคำนี่
เราคุดไนท์กันไปแล้วนะ
มันจะพอดีกิน พอดีคำก็จะพอดีกิน
ไอ้
นี่ค่ะ
นี่ค่ะน้องเมย์หัดหั่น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 เห็ด
โอ้ นะคะ คุณเมย์นะคะน้องเมย์และป้าไปหาน้าต่าย
อืม ผัดอันนั้นก็อร่อยนะ ผัดใบกะเพราอ่ะ ผัดน้ำน้ำมันหอยใบกะเพราก็อร่อยค่ะ
เลอะ เลอะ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 
อร่อยเหมือนกัน
อืมนะ This is a Thai
ค่ะ
แต่ว่าผัดเห็ด
mushroom นะครับ
ค่ะ
มันต้องลวกก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน
โอ้สวยมากเลยสวยมากเลย
สุกอะไรแค่ไหน
อืมสวยมากเลย
มันจะไม่เหมือนกับเห็ดฟาง
ไทยมัชรู
อื
เอา
ม
มนะ
รุ่นนี้ โอ้พอดีครับ
ตัดขาเลยไม่ได้มันเปลือง
เหมือนเห็ดฟางอ่ะพี่เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยอืม
แต่นี้มันเปลือง
ใช่ใช่ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย
ค่ะ
อืมขอบคุณ
ค่ะ
อร่อย
มากๆเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจันหอม
แต่เห็ดบางอันมันจะต้องสุก
Channel ด้วยนะคะ
โอเคนะคะ
นี่ค่ะมาดูคลิปนี้ค่ะสวยๆเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมา ล้างหอย
ใส่ใ
ล้าง
อ่ะไม่ใช่ล้าง
ส่ใบติ้วล้างหอย
ล้างเห็ดป้า
หอย
ไปหาเฮ็ดมาสิมาล้างหอย
ก็เออป้าป้า
จะมาล้างหอยนะคะเอ้าสุกแล้วนะคะตอนนี้นะ
ป้าก็ตลกอะจ้ะป้าพูดให้มีมุกอะจ้ะ
เห็ด เห็ดผัดน้ำมันหอยนะฮะ
ให้ทุกคน
นี่นะคะ
ล้างเห็ดเพื่อเอาไปผัดน้ำมัน
มีรอยยิ้มนะจ๊
เรากำลังล้าง
หอย
ะ
เห็ดกันอยู่นะคะหัวจุ่มกันอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ข้างหลังที่เป็นเสียงข้างหลังนะคะจะไม่เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ยินนะคะเนี่ยนะคะนะ
นี่ค่ะบรรยากาศที่
อันนี้เป็นความภูมิใจมากเราไปหามากินเองเพราะว่าวายนุหามาไม่แบ่งมาให้เรากินเลย
เห็นไหมคะนี่ค่ะคุณป้าเก่งมากนะคะไปหาเห็ดเก่งมาก
ไม่จงเอาไว้ให้ไม่จงให้เลย
เออบอกให้เขาเจ้าให้พออีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขาก่อน
ไม่จงมาให้ป้ากินน้ำเพราะว่าไปหามาพอกิน
เอาไปนึงไปหาหากล้องก่อน
จะมากี่ตัวอาจจะให้หาล่ะเห็นไปไปให้ตันอยู่
อืม
โอ้ยเพิ่นถ่ายกันอยู่สองคน
นั่นนั่นนั่น
จะเสียเปรียบ
น้องนุกกลัวเสียเปรียบน้องนุกกลัวเสียเปรียบนี่คนอื่นได้คลิปได้
โอ้
นี่น้องนุกต้องวิ่งไปหาก่อน
หวานจุ่ยๆแล้วเด้นี่
ค่ะขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
subscribe ช่องจันหอม Channel ด้วยนะจ้า
หวานถ้ามันออกเยอะยิ่งจะเยอะนะ
คุณแสงจันทร์อยากเด้ออยากเด้เนาะนะฮะ
เออ มื้ออื่นก็สิมีอีกแล้วมื้ออื่นไปเสือเฮามื้ออื่น
แม่น
มีทุกวันแหละถ้ามันมีแล้วน่ะ
ค่ะเนาะ
ตอนเย็นก็มี
อืม
มันจะมี
นะป้าตอนเย็นก็ออกเองนะตอน
มี
ค่ะ
มีทั้งวันน่ะ
เย็นน่ะเออ
ไม่ใช่อากาศอบอ้าวอย่างนี้นะบ่ายๆก็ออกอีก
ฝนลิ้น
เออนั่นแหละนั่นแหละเราไปตอนวันนี้ดีไหมเสีย
ตอนแรงตอนแรงนี่ฝนสิลิ้นนะตอนแรงนี่
ถ้าฝนตกมาแรกนี่มือสาวไปเบิ่งเอารถขาวกัน
เราไปไหมเอารถไปด้วยกัน
อืม
เนาะหนูนาไปด้วยกันรถพี่ไป
พูน เอาไว้ไฟน่ะ
ค่ะไปรถนี่ไง
ป้าไปหาทางไหนเอารถพี่ไป ป้าไปหาทางไหนเออ
ก็เดินขึ้นเขานี่แหละ ใช่
ไม่แต่ว่าที่เก็บเห็ดเขาไม่ค่อยบอกกัน
ไม่ค่อยบอกกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวค่ะทุกค่ะ
ไม่อยากให้ขึ้นไปสูงเพราะมันไม่ชินทางมันจะหลงเด้อ
ใช่เราจะหลงป่า
ก็เดินตรงเนี้ยตรงที่ไทยหัวไร่
เราจะหลงเขา
ป้า
ไปไหนทางเนี้ย
เอาแค่ริมริมนี้พี่จันหอมอืม
เมื่อวานนะจันหอมลงตั้งนู้นนะพวกวายุนนะแล้วเราก็ตั้ง
เออจะบอกว่าตอนลงอ่ะ ถ้าถ้าไม่ชินทางก็
อืม
ก็งงเหมือน
มันจะลื่น
แต่เราไม่
กันนะเพราะ
อืม
ได้ไปไกลนะเพราะป้าก็ไม่เคยไปแล้วมันจะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เราจะไปไกลเราจะไปสูงไม่ได้เราจะตก
เขตนะ
เราจะหลง
อืม
เสียเสียกระซิบกระซิบเด้อเสียเด้อ
เราจะหลงพี่
เดี๋ยวเราโทรศัพท์มันมีสัญญาณเราตั้ง
เราไม่ใช่ เราไม่ใช่ชาวบ้านที่นี่ด้วย
เราตั้งให้มันมากาแฟกกอกที่ท่านเราหลงอ่ะเออ
ขนาดที่ชาวบ้านที่นี่เขายังหลงเลย
ตั้งจีพีเอสมาเอา
น้องเสือไปเก็บบ้างค่ะ
มาได้คนครู
ตอนเช้าๆเราพากินเห็ดนะคะ
อืมอืมนั่นแน่นั่นแน่
นะคะ เที่ยงเที่ยงจะพากินอะไรนะ
เที่ยงเที่ยง
ค่ำๆดีกว่าเช้าเช้าพากินเห็ดค่ำๆเดี๋ยวเราพากินอะไร
เออเราจะกินอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวมารอชมกัน
อันนั้น
อันนี้แล้วก็ไปงมหอยตัว
นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เช้ากินเห็ดตะแลงกินหอยตัว
เออ
คุณดารุณีนะครับ
ป้าชอบกิน
จุ๊บจุ๊บเหรอ
ชอบกินอะไรนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก้อยหอยนี่
จะรอดูเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เสือไปนะ
รอดูนะคะรอดู
รอดู
พรุ่งนี้ไปกันค่ะนี่ค่ะน้องเสือ
อร่อยจริงๆนะคะเนาะ
จะอร่อย
น้องเสือจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ วันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
เสือพาไปแล้วก็เสือพากิน
มันถ่ายใกล้ๆก็ได้พี่เสือเนี่ย แถวเนี่ย
เราเรา
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับ
ขยายให้เห็น
กกอกสเตชันค่ะคลิปนี้ได้ประโยชน์
ก็มือว่านเขาไปขึ้นนั่นไปขึ้นสูงสูงมาได้มาได้อยู่ทางใต้
จากการ
เราได้ใกล้ๆ
อืม
ทำความสะอาดเห็ด
บ้านใช่ไหมน้องนุ
มาได้อยู่
นะคะ เ
ไม่ต้อง
ข้างล่าง
ป็นความรู้ใหม่ที่เราไม่
ไปไกล
ขึ้นไป
เคยรู้มาก่อน
เห็ดมันไม่ออกที่สูงมันออกที่
ก็คือมีการต้มน้ำร้อนใส่เกลือก่อนนะคะ
ที่ที่ล่างๆอ่ะจ้ะเนาะ
แล้วค่อยมาลวก
ขึ้นไปแปนแปนไปกูกระโดด
จากนั้นค่อยล้างน้ำเย็นนะคะ
จ้ะจ้ะ
เป็นมัน
แปนมาแล้ว
เห็ดจะได้ไม่แตกค่ะ
ลงมาได้อยู่ทางใต้
อืม
ฝาก
เอง
เคล็ดลับเทคนิคนี้จากบ่าว
น้องเสือกลับไป
ว้า
นุร้านลุงพลค่ะ
หมูละเกือบเศร้าโล
ขอบคุณนะคะ